มนุสสภูมิ ว่าด้วยการเกิดเป็นมนุษย์ ในมหาตัณหาสังคยสูตร พระพุทธเจ้า ได้ตรัสถึงการที่มนุษย์ ได้ก่อกำเนิดขึ้น ในครรภ์มารดาว่า ต้องมีองค์ประกอบพร้อมเพรียงกัน เกิดขึ้นทั้งสามประการคือ 1. ผู้เป็นมารดามีฤดู 2. มารดาบิดาอยู่ร่วมกัน 3. มีสัตว์มาเกิดด้วย ถ้าไม่ประกอบพร้อมกันทั้งสามอย่างนี้ การตั้งครรภ์ ก็มีมิได้ มารดามีฤดู หมายถึง มารดามีไข่ และในขณะเดียวกัน บิดาก็มีสเปิร์ม ทั้งไข่และสเปิร์มนี้ เป็นส่วนของลูก ซึ่งเป็นกรรมพันธุ์ ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ มีสัตว์มาเกิด หมายถึงมีจุติ หรือจุติวิญญาณขึ้นมาปฏิสนธิ และปฏิสนธิวิญญาณนี้เอง เป็นจิตดวงแรก ที่เกิดในชาติใหม่ โดยนำเอาบุญและบาป กิเลสติดมาด้วย ซึ่งต่างกัน ต่างกรรมต่างวาระกัน แลกเกิดเป็นกาลละ ลักษณะใส งามราวกับน้ำมันงา ซึ่งเมื่อนำเส้นขนของเนื้อทราย เส้นหนึ่ง จุบน้ำมันงาที่ใสสะอาด สลัดทิ้ง7 ครั้ง แล้วถือไว้ น้ำมันที่หยดลงที่ปลายขนทรายนั้น จึงมีขนาดเท่ากาละละนั้นแล้ว โตขึ้นวันละเล็กน้อย ในสัปดาห์แรกของทารก สัปดาห์ที่สองเป็นดังน้ำล้างเนื้อ เรียกว่า อัมพุชา สัปดาห์ที่สาม ดังชิ้นเนื้อที่เหลวๆสีแดง เรียกว่า เปสี สัปดาห์ที่สี่ แข็งเป็นก้อนเนื้อเหมือนไข่ไก่ เรียกว่า คณะ สัปดาห์ที่ห้า แยกออกเป็น5 ปุ่ม ส่วนศีรษะ1 ส่วน มือ2 ส่วน เท้า2 ส่วน เรียกว่า ปัญจสาขา3 เดือนแรก ช่วงเวลาเป็นตัวอ่อน สัปดาห์ที่1 การฝังตัวของไข่ บนผนังมดลูกภายในครรภ์มารดา สัปดาห์ที่2 เซลล์ชีวิตใหม่ เริ่มแบ่งตัวอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วมาก เป็นไปตามหลักธรรมชาติ อันน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง สัปดาห์ที่3 การสร้างตัวของเซลล์ตัวอ่อน เริ่มมีการพัฒนาสมอง ไขกระดูก หัวใจ และระบบลำไส้ของทารกในครรภ์ สัปดาห์ที่4และสัปดาห์ที่5 ตัวอ่อนเริ่มมีลักษณะ เกิดเป็นเนื้อเยื่อ ที่จะพัฒนา เป็นกระดูกและกล้ามเนื้อหัวใจ เริ่มเต้นเป็นจังหวะปกติ เริ่มมีเลือดไหลเวียน ตามหลอดเลือดหลัก ระบบการมองเห็น การได้ยิน เริ่มพัฒนาสมองแบ่งเป็น5ส่วน เริ่มเห็นเส้นประสาท สมอง และไขสันหลังบ้างแล้ว แขนขาเริ่มเป็นรูปร่าง มีการก่อตัวของต่อมแบ่งเพศ การพัฒนาของปอด ส่วนที่การพัฒนา เป็นแขนขาปรากฏ ให้เห็นอย่างชัดเจน ความยาวของตัวอ่อน ตลอดลำตัวของทารกในครรภ์ ประมาณ 6 มิลลิเมตร สัปดาห์ที่ 7 อวัยวะสำคัญสำคัญ เริ่มก่อตัวขึ้น เช่น นม ตุ่มขน เอ็นข้อศอก หัวเข่า นิ้วมือ นิ้วเท้า ความยาวของตัวอ่อน 10.2 มิลลิเมตร สัปดาห์ที่ 8 ตัวอ่อนเริ่มมีส่วนศีรษะ ที่มีลักษณะของมนุษย์ อวัยวะตามส่วนต่างๆ พัฒนาขึ้น เปลือกตา หู ขากรรไกร ปอด กระเพาะอาหาร ตับ ตัวอ่อนมีความยาวตลอดลำตัว 16.3 มิลลิเมตร สัปดาห์ที่ 9 เปลือกตาปิด ศีรษะกลม ยังไม่สามารถระบุเพศ ของทารกในครรภ์ได้ ลำไส้ต่อตรง ไปยังสายสะดือ ความยาวตลอดลำตัวของทารก 22.8 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวของทารก 8.5 กรัม สัปดาห์ที่ 10 และ 11 ทารกตอบสนองต่อการกระตุ้น รูปร่างของมนุษย์เริ่มปรากฏ เล็บมือเริ่มพัฒนา ความยาวตามลำตัวของทารก มีขนาด 32.7 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวของทารกในครรภ์ 14 กรัม สัปดาห์ที่ 12 และ 13 อวัยวะภายนอก ปรากฏให้เห็น ขณะที่อวัยวะสำคัญสำคัญ พัฒนาเกือบหมด แต่ยังไม่สมบูรณ์ ระบบหายใจเริ่มทำงาน เริ่มแยกอวัยวะเพศออก คอเริ่มตรง ความยาวลำตัวของทารก มีขนาด 54 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวของทารกในครรภ์ 45 กรัม สัปดาห์ที่ 14 และ 15 ท้องของมารดา เริ่มขยาย จนมองเห็นได้ชัดเจน เห็นโครงสร้างกระดูก ศีรษะเริ่มตั้งตรง แขนขาเริ่มพัฒนาเต็มที่ เล็บเท้าเริ่มพัฒนา ความยาวตามลำตัวของทารก 82.4 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวของทารก 110 กรัม สัปดาห์ที่ 16 และ 17 เริ่มมีการดูดกิน ในน้ำคร่ำ อวัยวะเพศของทารก เริ่มแบ่งแยกอย่างชัดเจน ใบหูเริ่มงอก ออกจากศีรษะ เริ่มมีน้ำเมือก ภายในของลำไส้ น้ำหนักตัวของทารก 200 กรัม สัปดาห์ที่ 18 และ 19 เริ่มมีแผ่นห่อหุ้มสีขาว ปกคลุมผิวหนังทารกในครรภ์ เห็นอวัยวะภายนอก ใบหน้า ใบหู มารดารู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ของลูกในท้อง น้ำหนักตัวของทารก 320 กรัม สัปดาห์ที่ 20 และ 21 เริ่มมีผม และขนอ่อนขึ้นตามตัว เริ่มมีการเคลื่อนไหวแรงขึ้น กล้ามเนื้อพัฒนาขึ้น น้ำหนักตัวทารก 450 กรัม สัปดาห์ที่ 24 และ 25 เล็บมือได้รับการพัฒนา มีคิ้ว และองค์ประกอบของดวงตา ร่างกายทารกยืดขยาย เริ่มตอบสนองต่อแรงกดทับ และการตกใจ เริ่มมีโพรงของปอด น้ำหนักตัวของทารก 810 กรัม ความยาวของทารกในครรภ์ ขนาด 32.5 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 26 และ 27 เห็นขนตาทารก และลืมตาได้ น้ำหนักตัวของทารก 1 กิโลกรัม ความยาวของทารกในครรภ์ ขนาด 36 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 28 และ 29 ทารกหลับตา และลืมตาได้ ผมยาว ผิวหนังเริ่มย่นเล็กน้อย เริ่มมีการสะสมธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส น้ำหนักของทารกในครรภ์ 1.3 กิโลกรัม ความยาวตลอดลำตัวของทารก 39 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 30 และ 31 เริ่มมีการก่อตัวของชั้นไขมัน ใต้ผิวหนังเรียบขึ้น มีเล็บเท้า และลูกอัณฑะเริ่มห้อยลง น้ำหนักของทารกในครรภ์ 1.7 กิโลกรัม ความยาวตลอดลำตัวทารก 41 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 32 เล็บงอกยาว ผิวเริ่มนิ่ม น้ำหนักตัวของทารก ขนาด 2.1 กิโลกรัม ความยาวตลอดลำตัว ของทารก 43 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 33 ถึง 37 ร่างกายจะใหญ่ขึ้น แขนขางอได้ สามารถกำมือได้แน่น น้ำหนัก 2.9 กิโลกรัม ความยาวตลอดลำตัว 47 เซนติเมตร สัปดาห์ที่ 38 ถึงกำหนดคลอด หน้าอกยื่นนูน ลูกอัณฑะ อยู่ในถุงอัณฑะ เล็บยาว น้ำหนัก 3.4 กิโลกรัม ยาว 49.5 เซนติเมตร ขณะที่ทารกอยู่ในครรภ์ นั่งอยู่กลางท้องของมารดา หันหลัง ติดหน้าท้องมารดา นั่งยองๆ กำมือทั้งสองไว้ที่หัวเข่า คูหัวเข่าทั้งสองลง ศีรษะ อยู่เหนือหัวเข่า ขณะนั่งอยู่ เลือดและน้ำหนอง หยดลงเต็มตัว ทีละหยดทุกเมื่อ เหมือนลิงเมื่อฝนตก แลนั่งกำมือซบเซา อยู่ในโพรงไม้นั้น อาหาร เมื่อมารดารับประทานเข้าไปก่อน จะอยู่ใต้ทารกในครรภ์ ส่วนอาหาร ที่มารดารับประทานเข้าไปใหม่ จะอยู่ส่วนบน ทับศีรษะของทารกในครรภ์ ทารก จึงมีความลำบากอย่างยิ่ง ได้รับทุกข์มาก ทั้งน่าเกลียด น่าเบื่อหน่าย ทั้งชื้น ทั้งสกปรก มีกลิ่นเหม็น ตัวตืดและพยาธิ80ตระกูล ที่อาศัยปนกัน อยู่ในท้องของมารดา ทายอุจจาระ ทายปัสสาวะ ในท้องมารดานั้น และเป็นที่เกิด เป็นที่แก่ เป็นที่ตาย เป็นป่าช้าของพยาธิเหล่านั้น เหล่าตัวตืด และพยาธิเหล่านั้น ได้ชอนชัยเกิดอยู่ ภายในครรภ์นั้น เหมือนหนอนทั้งหลาย ที่อยู่ในปลาเน่า และในอาจมฉะนั้น สายสะดือของทารกในครรภ์นั้น กลวงดังสายอุบล ปากสะดือ กลวงขึ้นไปเบื้องบน ติดหลังท้องมารดา ข้าวน้ำอาหาร และโอชารส ที่มารดากินเข้าไป เป็นน้ำชุ่มซึมเข้าไป ตามสายสะดือในทารก ทีละน้อยละน้อย ทารกได้กินอาหาร เช่นนี้ทุกวัน ในท้องมารดานั้น ร้อนลนนักหนา ดุจดังคนเอาใบตอง ไปจุดเผาไฟ และต้มน้ำในหม้อ อาหารทุกสิ่งที่มารดากินเข้าไปนั้น ถูกเผาไหม้และย่อย ส่วนทารกในครรภ์ ไฟธาตุไม่ไหม้ เพราะบุญของทารก ที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ขณะอยู่ในครรภ์ ไม่ได้หายใจเข้าออกเลย ไม่ได้เหยียดมือและเท้าออกแม้แต่ครั้งเดียว ต้องเจ็บปวดเหมือนถูกขังไว้ ในที่คับแคบมาก เป็นที่คับแค้น และเดือดร้อนใจอย่างยิ่ง เมื่อมารดาเดิน นอนลุกขึ้น ทารกในครรภ์ จะเจ็บปวดประหนึ่งว่าจะตาย เหมือนลูกเนื้อทรายคลอดใหม่ ตกอยู่ในมือคนเมาเหล้า นับว่า ได้รับความทุกข์ยากลำบาก แสนสาหัส จะพ้นความลำบากได้ ต้องทนอยู่นานถึง7 เดือน บางคน8 เดือน บางคน9 เดือน บางคนเกือบปี บางคนครบปีจึงจะคลอดก็มี จะมีลมในท้องมารดา ดันให้ศีรษะทารก ลงสู่ที่คลอด ขณะคลอดออกมา ตัวจะเย็น และเจ็บปวด ประดุจดังช้างสาร ที่ถูกคนชักเข็น ออกจากประตูขนาดเล็ก และคับแคบ ออกยากลำบากมาก เมื่อออกจากท้องมารดาแล้ว ลมในท้องของทารก จะพัดออกก่อน ลมจากภายนอก จึงพัดเข้า ทารกจึงรู้จักหายใจเข้า และหายใจออก มนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ก็ดี พระโพธิสัตว์ก็ดี สัตว์เดรัจฉานก็ดี ครั้นตกคลอด ออกจากครรภ์มารดา ได้ดูดดื่มโลหิต ในอกมารดา ซึ่งกลั่นมาเป็นน้ำนม หลั่งไหลออกมา ด้วยความรักท่วมท้นในทรวงอก และเจริญวัยเติบใหญ่ได้ ก็เพราะหนี้บุญคุณ ล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ไม่มีสิ่งใดจะเทียบได้ ที่บิดามารดา ผู้ไม่เคยอิจฉาให้ลาย ไม่เคยทวงหนี้ ค่าอุ้มท้อง ไม่เคยคำนึงถึงความสิ้นเปลือง เลี้ยงลูก ผู้พลีชีพ เพื่อบุตรธิดาอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อชีวิต ที่สมบูรณ์ทางร่างกาย สติปัญญา คุณธรรมทั้งปวง ให้บังเกิดแก่บุตร ผู้เป็นสมบัติอันแสนรัก แสนสงวน ประดุจดังแก้วตา และดวงใจ ของผู้บังเกิดเกล้า ผู้ตกหลุมรัก ห่วงใยทุกอิริยาบถ ไม่มีลดหย่อนผ่อนคลาย ไม่มีประมาณ ไม่มีใครทำให้ท่าน ได้ยิ่งกว่าบุตรธิดา มีคนเดียวในโลก ที่บุตรควรเชื่อฟังคำสอน อุปถัมภ์บำรุงให้ผาสุก เย็นใจ รับทำภาระหน้าที่แทนท่าน ปรนนิบัติรับใช้ ยามป่วยไข้ ด้วยจิตยินดี ที่มีโอกาสตอบแทนพระคุณของท่าน และการหล่อเลี้ยงจิตใจของท่าน ด้วยทาน ศีล ภาวนา ด้วยบุตรผู้กตัญญู ควรปลงใจน้อมบูชา เคารพเทิดทูนท่าน อย่างตลอดอวสาน อย่าให้จิตท่าน ได้หม่นหมอง ยึดมั่นพุทโธ และทำบุญอุทิศให้ ด้วยความรักและอาลัย เมื่อท่านละสังขาร บุคคลผู้พิเศษ เป็นบุคคลสำคัญของลูก ควรที่บุตรธิดา ผู้อาศัยครรภ์ จะได้เกิดมาเพื่อประดับเกียรติยศ แก่บิดามารดา และวงศกุล